เรามาทำไอ้เคสจับพระอีกแล้ววันนี้พระอีกแล้วครับแรงเหลือเกิน ป้าครับ กี่ล้านครับบ้านหลังนี้อยากรู้ FC อยากรู้
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
แล้วป้ามานั่งอยู่ในบ้านคนอื่นเขาทำไมอ่ะ
โอ้ยพูดอย่างนี้
แล้วนี่มันบ้านใครป้า
เสียงเข้า
ป้า
เจ๊จ๋า
น้องจ๋ามาใกล้ๆเจ๊มา
จ๋าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
รัตนา
น้องเว
ไม่ต้องเรียก
เอาเวไปไหน
อยากรู้ว่าบ้านหลังนี้คุณซื้อมากี่ล้าน
ไม่ได้ซื้อ
แล้วใครให้
บ้านของเราเนาะ
นั่นน้องก็ตอบนั่นไง
แล้วบ้านใครป้า
น้องตอบกูสิ
บ้านของหนูกับเจ๊ค่ะ
ซื้อไว้กี่ล้านรัตนา
ไม่บอกไม่ใช่คนบ้านเดียวกันไม่จำเป็นต้องบอก
รัตนา
ไม่ต้อง
รัตนา
มาถามกูจะบอกให้พี่โนดยิง
อยากรู้ว่าบ้านหลังนี้ซื้อไว้กี่ปีแล้ว
ไม่ต้องมาถามในปากอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวก็ทนไม่ได้จะบอกให้คนมันตายบันเดือลูกกันหมดเลยก็พูดมาอย่างนี้
นี่คือบ้านคุณรัตนาครับขับมาเยี่ยมบ้านเขาที่ อยู่ซอยอะไรนะพี่
จอหอ
จอหอนะ
น้องมานั่งใกล้ๆเจ๊มา
อยู่ซอยจอหอนะฮะ
จ้า ค่ะ
อยู่ซอยจอหอนะครับรัตนา
ว่าไง
บ้านหลังนี้บ้านผัวเก่าใช่ไหม
คนอย่างนี้พูดให้ตายเร็ว
เออ
รัตนา
เดี๋ยวจะบอกกับพี่โนดให้แอบยิง
ผมถามว่านี่บ้านผัวเก่าคุณใช่ไหม
ไม่ต้องถามไม่ตอบหรอกไม่ได้เป็นอย่างที่พูดเลย
เออ
แล้วบ้านใคร
บรรยาติพี่น้องกันแหละ
ซื้อไว้กี่ล้าน
ไม่บอก
นั่นน่ะเขาตอบแล้วนะ
รัตนา
จะให้พี่โนดแอบยิง
FC เขาอยากรู้ว่าป้าอยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้ว รัตนา
ตอบไม่ถูกแล้วนะ
ค่ะ
เอ๋ไม่ค่อยมาอยู่
รัตนา
เดี๋ยวกูจะให้คนแอบยิงเลย
รัตนา
อืม
น้องจ๋าดูมันถามมันพูดเนี่ยนั่งกับเจ๊ใกล้ๆไม่สบายใจเลย
จ๋า โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไร
อันนี้ใครครับอันนี้ใคร
ก็น้องเลยสิ
ทำไมหน้าตาคนละอย่างอะป้า
หน้าเหมือนกันจะตาย24
ผิวคนละอย่างเลยป้า
ดูดิดูเขาพูดสิเจ๊
อีกคนนึงผิวควายอ่ะ
รัตนา
เดี๋ยวชีวิตจริงจะบอกให้พี่โนดแอบยิง
รัตนาครับ
ไม่ต้องเรียกนะ
ผมถามว่าบ้านหลังนี้คุณซื้อมากี่ปี
ไม่ต้องถามไม่ตอบ
ป้า
เดี๋ยวจะให้พี่โนดมาแอบยิง
โดนแน่โดนยิงแน่
ป้า
โอ้ยยิงแล้วเจ็บเลย
ไปน้องทำเจ๊ไม่ได้นะ
ไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูจะบอกให้ตำรวจแถวนี้มาแอบยิงมั้งไง
เออ
เขากวักมือเรียกเราเลยนะใครทำอะไรให้บอกเลยนะ
อืม
ป้าอายุยังน้อยแล้วฟันบนป้าไปไหนป้า
เอาอีนี่ พูดจาควายดอง
อายุ90 90แล้ว
ป้า
ตบเรานี่
เฮ้ยตกใจด้วยเหรอเดี๋ยวหามีดมาก่อน
อยากรู้บ้านนี้บ้านใคร
โอ้ย
ก็ตอบบ้านใคร
ก็บ้านของเจ๊ดิ
บ้านใคร
บ้านกู
ซื้อไว้กี่ล้านอยากรู้
ไม่ต้องถามนะเดี๋ยวจะบอกให้พี่โนตแอบยิงเลย
ผมจะซื้อต่อไง
ไม่ต้องมาซื้อต่อ
ก็อยากซื้อ
ไม่ขาย
อ้าวมีบลูทูธอีกแล้ว
โอ้น่ะน้อง
อย่านะ
ก็ขอนั่งด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องนั่งแล้ว
บ้านใครล่ะ
บ้านเจ๊อะ เจ๊เดินไปนั่งเลย
โอ้ยไอ้แม่ยัดไง
อะไร
จะเรียกคนแถวนี้มาแอบยิงเลยเขากวักมือเรียกเราตะกี้เนี่ย
ยิงให้ตายเลย
บ้านใคร
ก็บ้านเจ๊ไง
ไม่ใช่บ้านมึงอ่ะ
เต็มเต็มเลยกูไม่ใช่บ้านมึงเต็มเต็มจมูกกูเลย แล้วบ้านใคร
โอ้ยน้องช่วยเจ๊ด้วยเนี่ยมันบีบแล้วเนี่ย
อย่าโดนตัวอย่าโดนตัวเจ๊นะเจ็บเจ๊อุ้ยไอ้ก็เอ้า
ว่าจะกัดผมทำไมผมจะหอมเมียผมอะ
เธอเป็นเมียมันเหรอ
ไม่นั่งงี้ผัวหนูเหรอ
ของใครก็ไม่รู้
เออ
ของใครก็ไม่รู้
ของใครเจ๊
พระจ๋าจัดการให้พวกหน้าด้านต่างๆให้คนแอบไปยิงเลยค่ะ
ชุดนั้นอยู่เมืองกันเลยนักข่าว
ไม่เอา
คุยงานกันเลย
ส่งภาพ
เดี๋ยวพี่โนก็มาแล้ว
ใช่พี่โนดมาเมื่อกี้ส่งลูกน้องเป็นตำรวจมาเต็มเลย
ไม่มีที่จะนั่งแล้วไม่ต้องมาแล้วพี่โนดอ่ะ
รัตนา
ไอ้ควาย
บ้านใคร
ไม่ใช่บ้านมึงแล้วมาอยู่บ้านกูทำไมล่ะ
นี่คุณซื้อไว้กี่บาท
โอ้โหดูถามนั่น
กี่บาท
เฮียมากเลย
เดี๋ยวชีวิตจริงจะเล่าให้พี่น้องฟังหมดเลย
เฮ้ยบ้านใคร
ใช่
พี่โนตำรวจมากันเยอะเลย
รัตนา
โอ้มันเจเอวเราดิ
เชื่อใช่ไหม
ช่วยด้วย
คุณมาอยู่บ้านฉันทำไม
บ้านของเจ๊
นี่มันบ้านเรือนหอระหว่างผมกับเมียผม
บ้านของเจ๊
ที่รักบอกกันนี่เรือนหอเมียเรา
เธอไม่ใช่ ดึงเหรอ
อ้วก
ป้ามาอยู่บ้านผมทำไม
โอ้มันจี้เอวเราตลอดเลย
เดี๋ยวจี้เจ๊ทำไมเนี่ย
ไม่ใช่มาอยู่บ้านผมทำไม
โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย นี่มาคนมาแล้วข้างบ้านมีเพื่อนพี่โนดนี่แหละ
เออคนมาแล้วข้างบ้านมาเต็มเลย
นี่เสียงดังเสียงดัง
มึงก็มาแหกปากบ้านกูทำไมล่ะ
เออ
ป้าเนี่ยแหกปากไม่มีใครเขาแหกปากป้าเสียงดังเอง
อย่ามาจับเจ๊นะ สาวบริสุทธิ์อย่าจับ
โอ้ยจี้เอวเรา
อย่าจับนะ
มาอยู่บ้านแล้วออกจากบ้านผมไปเลยออกจากบ้านผมไปเลย ออกไปเลยบ้านผมมาอ
เออ นี่บ้านของเจ๊
อกมาเข้ามาทำไมนี่มันเป็นบ้านผม
บ้านเจ๊ เจ๊เขาร่ำรวยนะ
ออกไป
ป้าร่ำรวยมากเลย
โอ้ย
ออกไปออกไป
นะ
มากันแล้วนั่นกวักมือเรียกแล้ว
นั่นนั่นอุ้ยเต็มเลยมากันเยอะแยะเลย
ออกไปเลยออกไปเลย ออกผมจะนอนกอดเมียผม
โอ้ยเธอเป็นเมียมันเหรอ
นี่ผัวหนูเหรอ
หัวหมา
ไป ผมจะนอนกอดเมียผมป้า
โอ้ยปากอย่างนี้นะ
นี่บ้านเจ๊เขานะ
แล้วป้ามาอยู่บ้านผมทำไม
เดี๋ยวคนแถวนี้ก็กวักมือเรียกเรา
ป้านี่มันบ้านผม
บ้านเจ๊
เดี๋ยวตำรวจมากันมา
ป้านี่มันบ้านผม
บ้านเจ๊เขาอย่ามาทำแบบนี้นะ
ออกไป
ดูเนี่ยกระแทกเราเนี่ย
เออกระแทกเจ๊ทำไม
เหรอ ป้าออกไป
ไอ้แม่เย็ดคนนี้นะตายเร็วแน่เลยคนแถวนี้จะแอบยิงมึงไงเขาพูดอย่างนี้เลย
โดนแน่ โดนแน่ ยิงแน่นอนยิงแน่
ใครจะยิง
นี่คนบ้านนั้นเขากวักมือเรียกแล้ว
ไปเลยออกไปเลยผมจะนอนกอดเมียผม
อย่าให้เขากอดนะ
มาให้กอดค่ะเจ๊นั่งที่บ้านเจ๊
มานี่มานี่เลย นี่เลย นี่เลย
บวก
มานี่เลย
ไม่ให้เขาจูบทำไมแล้วน่ะ
อย่า เดี๋ยวเจ๊กอด ไม่ไหวเจ๊
พ ระสร้างสรรค์ให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
เจ๊สับเลยสับแรงๆได้หลุด สับแรงๆเจ๊ได้หลุด
รู้อะไรดีๆในจิตใจแล้ว
ที่รักจ๋า
อุ้ย
โอ้ย ที่รักจ๋าที่รักจ๋ามีคนอิจฉาเราด้วยเอ๊ะ
ไม่อิจฉาหรอกทำอย่างนี้เดี๋ยวก็จะตายเร็ว
โอ้ยมากอดด้วยกันไหม
ไปกอดควายดู
มากอดด้วยกัน มากอดด้วยกัน มา
น้องอย่าไปยอมมันอย่างนั้นดิ
อ๋อเหรอต้องดิ้นอ๋อต้องดิ้นลืมไปไปไป
ดึงตัวออกมาเลย
ช่วยด้วย
เอามือกระแทกหน้าเลยไอ้ควายเนี่ยเดี๋ยวคนแถวนี้ก็พูดกันแล้ว
มากอดด้วยกัน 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 มากอดด้วยกัน
ไป
อย่าอย่าอย่า
กี่นาทีแล้วน้องบี
ทั้งหลายนี่นะเดี๋ยวจะมีคนมาแอบ
7
เหลือนาทีเดียว
ยิง
ป้าไปไหน ออกไปเลยออกไปเลยเชิญออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
กูไม่ออกจากบ้านกู
บ้านบ้านเจ๊เขาไม่ออกไหมอะ
ต้องยิ้มใส่กันเลยพี่นะพูดเลย
โอเค รักกันรักกันครับรักกันไปนั่ง
เนี่ยน้องเขาดีนะพี่
ไปนั่งไปนั่ง
ค่ะ
ไปนั่ง
สั่งขนมเจ๊กินขนมหวานอะไรอะจะเอาอะไร
ไปกินอะไรป้า
เดี๋ยวเขาทานกันนะ
จะกินอะไร
มีอะไรทานล่ะ
จะกินอะไรก็ตอบสิ
พี่พูดเพราะๆสิ
อ๋อ โอเคครับแค่นี้แหละ
ค่ะ เจ๊ให้พร FC หน่อยค่ะ FC จะลงแล้ว
แกรู้แกรู้เยอะ
โอ้ขอพระอวยพระพรมากๆให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ
เอ๊
ไหนแว่นพี่วะ
ดูไปขนมลงมาให้หมดปะเพราะคืนนี้นอนที่นี่
แกอยู่ไหนอะ พี่มนต์อยู่ไหนอะครับพี่
เข้าไปข้างในคุยกับผู้ชาย
เฮ้ยเพื่อนคืนนี้เองกับน้องนี่แหละ
ขึ้นมาเลยลูกเข้ามาเลยหนูเข้ามาเลยข้างบนขึ้นมาเลย
เจ๊เห็นเจ๊แล้วเจ๊
ขอบคุณค่ะค่ะ
ดีใจมาก
นาริศขาวขึ้นมาลูก
อะไรนะคะ
รีบคืนนี้นอน
ทำไมดูขาว